สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมบ่าวเผยเขยลาวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลากัดครับ ผมสิมาแจกปลากัดเนาะครับเนาะ คือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะ คือผมผสมได้ลูกหลายคอกแล้วครับ ก็คือสิมาแจกเนาะครับเนาะ คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันผมผสมได้สองสามคอกแล้ว ก็คือว่ามันบ่มีหม่องไว้เนาะครับเนาะ กะไผต้องการเอาไปผสมเนาะครับเนาะ ผมสิให้ครับ แจกฟรีเลยครับเด้อ เพราะว่าบ่มีหม่องไว้ครับพี่น้อง บ่ให้เอาไปประกัดไปกัดนะครับเด้อ คือว่ามันเป็นลูก มันเป็นปลาผสมครับพี่น้อง คือผสมแล้วมันปลามันจะเฒ่านะครับพี่น้องเอ้ย ใครสนใจก็มาเอานะครับเด้อ FC อยู่แถวใกล้ๆครับพี่น้อง อ่ะ สิพามาเบิ่ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งปลาไอ้ลูกผสมก่อนเนาะครับเนาะ ตัวหนึ่งก่อนครับ นี่ครับ อ่างปลาทั้งหมดแล้วครับ นี่ ครับพี่น้อง ตัวแรกครับพี่น้อง เกือบเนาะครับเนาะ เกือบตกแตกครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ครับ ซึ่งก็คือว่ากัดบ่ได้แล้วครับ บ่มีคู่ต่อสู้นะครับ มันใหญ่ครับพี่น้องเอ้ย ส่ำโป้มือนี่นะครับพี่น้องเอ้ย มันไผอยู่ใกล้ก็สนใจก็มาเลยครับเด้อ มาเอาเลยครับ แจกฟรีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ลูกผสมนะครับเด้อ เดี๋ยวเราเบิ่งอีกตัวหนึ่งครับ คือผมผสมได้ลูกมันแล้วครับ ก็คือว่ามันบ่มีหม่องไว้นะครับเนาะ FC อยู่แถวใกล้ๆกับมันนะครับเด้อ เดี๋ยวเราเอาปลาหม้อครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาปลาหม้อขึ้นมาครับ
เออ ยามมื้อแลงจูด
นี่ครับพี่น้อง นี่ผมผสมแล้วครับ นี่ นี่
นี่มาใส่
นี่ครับ นี่ ลูกมันได้หลายแล้วครับ ลูกมัน ก็คือว่ามันไม่มองไว้ครับพี่น้อง มันปะมันเลี้ยงมันนำกันบ่ได้นะครับ อันนี้หม้อมาเลนะครับเด้อ นี่เด้อ นี่ครับนี่ ก็ซึ่งว่ามันยังขึ้นมาใหม่เนาะ มัน นี่ครับ ซึ่งหม้อมาเลนี่ก็น้อยกว่าปลากัดผสมนะครับเด้อ ลูกผสมนี่ใหญ่เลยครับ ยอมรับครับพี่น้อง ซึ่งบ่มีคู่ต่อสู้แล้วครับ พวกนี้ ผสมอย่างเดียวครับ นี่ปลาหมอมาเลเลยครับเด้อนี่
หมอฟู
ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้องเอ้ย
อ้อมันนี่เป็นตาอยากออก
พ่อพันธุ์มันครับ แจกฟรีนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยใครสนใจ FC อยู่แถวใกล้ๆครับพี่น้อง ส่วนคนที่อยู่ไกลๆก็คือว่า ต้องเสียค่าส่งนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่มีเวลาส่งให้เขา
นี่ครับนี่ครับนี่
บ่ได้มีเวลาส่งให้เขา ส่งนะ
นี่ครับนี่ครับ เริ่มขึ้นสีแล้วครับหมอมาเลยครับพี่น้อง นี่ครับ
เอ้ยกล้วยเราอีละโอ้โห
นี่กาบี นี่กาสีแดงนี่กับแม่นครับพี่น้อง อยู่นี่กับแม่นครับนี่อยู่นี่กับแม่นครับนี่ อยู่นี่ยังอีก2โตด้วยครับเด้ออยู่นี่เด้อ
โอ้ยมันสิสุกข้าวมาเลย
แล้ว ก็นี่ครับพี่น้องหม้อนี่พร้อมครับอันนี้หม้อมาเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้งนะครับเนาะใครสนใจก็ มาเลยนะครับเด้ออยู่เพื่อนผมนี่นะครับพี่น้อง FC ครับฝากถึง FC ครับพี่น้องเอ้ย ตัวเมียก็แจกเลยครับเด้อตัวเมียก็ได้ นี่ครับ อันนี้สีเทาครับพี่น้อง นี่ครับหม้อมาเลยครับ อยากกินจ่อยอย่างไรครับ นี่ครับมาเบิกนะครับเนาะนี่ครับคือสภาพคือยังดีอยู่เลยครับนี่นี่ครับนี่ ตัวนี้ใหญ่ยอมรับเขาใหญ่เลยครับนี่ นี่ครับ ถ้าผสมก็ต้องตัวแม่ต้องใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับเริ่มขึ้นสีแล้วครับตัวนี้ นี่ครับ สายพันธุ์ตัวนี้โหดด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่ครับ ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง นี่ครับหัวใหญ่คอใหญ่ครับสันนาครับพี่น้อง นี่ครับ มาเลยครับ ยังจืดอยู่ครับตัวนี้ อันนี้จะเท่านะครับปลาจะเท่าแล้วครับปี10 ปีปลายแล้วครับปลาตัวนี้ครับ ผสมได้3โคกนะครับ ยาวครับพันยาวครับพี่น้องเซิงดีเลยครับเด้อ นี่ตัวสุดยอดเลยครับตัวนี้ครับโม่นี่ครับ นี่ครับ ถ้าใครสนใจก็แวะมานะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามด้วยครับเด้อ เดี๋ยวเสียวขึ้นมาอีกครับพี่น้อง เอาขึ้นมาไว้อีกครับพี่น้องเอ้ย คือว่ามันบ่มีบ่อแล้วครับบ่มีบ่อลูกปลาเลยครับ คือว่าจะแจกครับพี่น้อง แจกฟรีครับพี่น้องเอ้ย สนใจก็มานะครับเด้อ ตัวนี้ยังบ่ได้ นี่ครับลูกผสมครับนี่ ลูกผสมยังอยู่ ตัวนี้แล้วก็นั่นกับโบนั่นกับตัวนั่นครับยังอีก2ตัวครับพี่น้อง ซึ่งเป็นพ่อพันธุ์มันครับ ปลากัดหม้อก็ยังอยู่ที่5ตัวนี่แหละครับ ลูกผสมได้ ประมาณ2คอกแล้วครับตัวหนึ่งคือพ่อแล้วครับ ใครสนใจก็แวะมานะครับเด้อ มื้อนี้ก็ซ้ำนี้แหละครับ